มาเปิดน้ำใส่สวนทุเรียนกลางนาในยามหน้าแล้งครับผม ต้นนี้ในแปลงสองนี้ถ้าใครจำได้นะครับ ทางด้านนี้ตอนที่อากาศหนาวเย็นนักๆนี่ใบน่องลนนักนะครับ เป็นจุดเป็นจุดเยอะขนาด ผมต้องได้มาพรวนดินแล้วก็มาใส่ฮิวมิก ใส่อัน ขี้เถ้าแกบและอย่างหลายๆอย่างนะครับเนาะแต่ตอนนี้ต้องฟื้นมาแล้วครับ นี่ นี่ครับผมกลับมา เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่นะ ช่วงนี้อากาศก็เข้าสู่ ฤดูร้อนแล้งแล้วครับ สภาพต้นทุเรียนใบทุเรียนอะไรอย่างต่างๆของเขาก็ โอเคกว่าตอนที่อากาศหนาว จัดช่วงนั้นนะครับเนาะ ช่วงนั้นนี่ใบร่วงหล่น ต้นบะสวยบะงามเลยครับ ตอนนี้ก็ฟื้นมาละ อากาศร้อนแรง แต่เขาก็ฮื้อน้ำเพิ่นถึงครับ นี่ นี่ครับมีการฮื้อน้ำถึง เปิ้นก็จะ นี่ครับ ใบเขียวขจีครับ เพราะว่าได้แดดถึงครับเนาะ นี่ เปิดน้ำใส่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศอากาศร้อนๆครับตรงนี้นะ สุดยอดเลยครับ ที่สวนทุเรียนกลางนาของเขานะครับเนาะ นี่